เอาละผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมน้องวัวเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ไม่มีชื่อช่องเป็นทางการนะตอนนี้ก็อยู่กับ Fuwaki เหมือนเดิมนะแจ๊ะเอ้ยนะจ๊ะทุกคน ก็ถามว่าวันนี้มาทำอะไรวันนี้ไม่ได้มาเล่นหรืออะไรทั้งนั้นนะพาไปรับของฟรีใหม่นะที่อนาคตไม่รู้ว่ามันจะเป็น limited หรือเปล่านะทุกคนก็ เอาละครับผมตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการรับของฟรีกันแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็ตอนที่ผมกำลังอัดอยู่เนี่ยมันมันจะเป็น bug เอ่อไม่ใช่ bug สิมันเป็น Roblox มันกำลังมัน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 โหลดตามมันโหลดตามผมไม่ทันนะแต่ว่าผมสามารถกดอย่างนี้ให้มันเห็นได้อยู่ โอเคก็จะได้อยู่นะ แล้วก็วิธีรับนะครับผมให้เรากดเข้ามาที่ Avatar Shop นะครับผมต่อไปกด Accessory นะกด All Accessory แล้วก็ไปกดขวาบนให้มันเป็น อะไรอัปเดตนั่นเลยนะครับก็เดี๋ยวให้ Siri มันบอกให้แล้วกันนะว่ามันคืออะไร
Recently updated.
หลังจากที่เรากดแล้วนะครับให้ กดตรงนี้เป็นฟรีนะครับ ก็นี่ครับผมของใหม่ เป็น lizard นะฮะเป็นกิ้งก่านั่นแหละนะทุกคน ไง ออกจะเฟี้ยวซึ่งไอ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 ที่มันชื่อมาอยู่บนหัวเราเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะทุกคนถ้าอยากเห็นเอฟเฟกต์ก็เดี๋ยวผมพาไปดูในเกม โอเคงั้นก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยเรากดรับก่อนแต่ว่ามารับได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเลยนะครับผม ก็น่าจะเป็นของ limited ในอนาคตนะไม่รู้หรือเปล่ามันจะเป็นมันจะว่าไม่เขียนว่า limited item ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นไหมแต่มันเป็นนะคุณจะไม่ของ limited กับสักทีนะทุกคน อืมก็ไปดูในเกมเลยว่ามันมันมีเอฟเฟกต์ยังไงนะไป let's go โอเคนะทุกคนก็มาดูในตัวเกมนี่ก็คือเอฟเฟกต์ของไอ้เจ้านี่ก็คือเอฟเฟกต์ของไอ้เจ้าแย้นะทุกคนแย้ที่มันมี ตัวโน้ตอยู่ข้างบนนะครับ มีเสียงเซเว่นด้วยโคตรดีแล้วผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนเอาของฟรีของ Roblox นะครับที่มาใหม่นะฮะก็รับได้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเดือนนี้ ไม่รู้นะว่ามันเป็น limited หรือเปล่าแต่ว่าอนาคตน่าจะเป็นนะเพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะมันเท่มากเลยเป็นแย้ แย้ร็อกอะแย้ร็อก นะทุกคนก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่ไม่อยากพลาด คลิปใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการสอนอ่าสอนทำกิจกรรมต่างๆครับผมที่มาใน แนวของ map หรือว่าของไอเทมนะที่มาใหม่ๆใน Roblox ก็ ใครที่ไม่อยากพลาดก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งข้างๆไว้ให้ผมด้วยนะครับผมก็รอของใหม่คลิปหน้าอันไหนแบบไหนที่ผมเล่นก็จะมาทำให้ดูนะแบบไหนที่ไม่ได้เล่นก็อาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะขอโทษด้วยนะครับผมขอโทษด้วยนะครับผมก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย